ต่อมาเราจะมาฝึกวาดภาพฉายกัน โดยแปลง ภาพ3มิติให้กลายเป็นภาพฉาย ซึ่งอุปกรณ์หลักๆ เราจะมีอยู่แค่ 2 อย่างนะครับ ก็คือ ไม้เซ็ต45 องศากับดินสอ อันดับแรกให้ดูตัวอย่างของชิ้นงานที่ให้มาก่อน ก็ชิ้นงานเป็นชิ้นงาน3มิติ คล้ายๆกับรูปตัว L ที่มีความยาวทั้งหมด ความยาวฐาน 80 มิล ความสูง 80 มิล แล้วก็ความกว้าง 40 มิล อันดับแรกเวลาเราวาดเราต้องวาดไล่ไปจากด้านหน้า ด้านข้างแล้วก็ด้านบน ซึ่งด้านหน้าก็คือด้าน ที่มีรายละเอียดมากที่สุดนะครับ ซึ่งการวาดแบบยุโรปเนี่ยเราจะให้ ฝั่งขวานะเป็นภาพด้านหน้า ก็คือใส่ลูกศรลงไป ตัว F ย่อมาจาก front ซึ่งแปลว่าด้านหน้า อันดับแรก ด้านหน้าเรามาดูก่อนว่าฐานยาวเท่าไหร่ ซึ่งเราดูแล้วก็ฐานยาว 80 เราก็วาด ฐาน 80 มิล จากนั้นมาดูที่ ความสูงว่าสูงเท่าไหร่ จะสังเกตว่าตามรูปนี้สูง 80 มิลเช่นกันก็ขึ้นไป 80 จากนั้นก็เลี้ยวซ้ายมา 40 มิลนะครับ เนื่องจากว่าเส้นนี้ ยาว 40 มิล จากนั้นก็ขีดลงมา 40 มิล ก่อนที่จะเลี้ยวซ้ายไปอีก 40 มิล แล้วก็ ขีดลงมาอีก 40 มิลนั่นเอง เสร็จแล้วตอนนี้เราก็จะได้ภาพ ด้านหน้าเป็นที่เรียบร้อย ต่อมาเมื่อเราได้ด้านหน้าแล้วเราก็จะมาวาดภาพด้านข้างกัน ซึ่งก่อนที่เราจะมี ภาพด้านข้างเนี่ยเราต้องมาเขียนเส้นฉายกันก่อน เส้นฉายก็จะเป็นเส้นบางๆ ขีดฉายจากภาพด้านหน้าไปภาพด้านข้างในลักษณะแนวนอน ให้ครบทุกรายละเอียดที่มี ซึ่ง รายละเอียดของภาพด้านหน้าเนี่ยมีทั้งหมด 3 จุดด้วยกัน ดังนั้นเราต้องขีด เส้นอ่อนๆ ยาวๆไปทั้งหมด 3 เส้น เมื่อได้ เส้นฉายจำนวน 3 เส้นแล้ว ให้เรากำหนดระยะห่าง จากภาพด้านหน้ามาหาภาพด้านข้าง ก็คือกำหนดเท่าไหร่ก็ได้ แต่ว่า ครูจะขอกำหนดสัก 10 มิลพอ แล้วก็ กำหนดมา 10 มิล จากนั้นให้เรามาเริ่มวาด ภาพด้านข้างกัน ภาพด้านข้างเราก็จะ ขีด ความสูงของชิ้นงานลงมา จะสังเกตว่าเราไม่ต้องใช้ไม้บรรทัดวัดเลยเพราะว่ามีเส้นฉายตีเป็นกรอบบนล่างให้อยู่แล้ว เมื่อเราได้เส้นตั้งแล้ว 40 มิล จากนั้นเราก็มาหาความกว้างของชิ้นงานกัน ซึ่งตามแบบความกว้างชิ้นงานคือ 40 มิล ดังนั้นเราก็จะวัดต่อมา 40 มิลไปทางขวา ทั้งบนทั้งล่าง จากนั้นก็ขีดลงได้เลย จากนั้นก็ขีดรายละเอียดให้ครบ ก็คือเส้นตรงกลางก็ต้องมีด้วย เนื่องจากว่าชิ้นงานมีเส้นตรงกลางที่มองเห็น เสร็จแล้วตอนนี้เราได้ภาพด้านข้างเป็นที่เรียบร้อย ก็ตัว S นะย่อมาจากไซส์ เมื่อได้ด้านข้างเสร็จให้เราใช้ไม้เซต45 องศาแนบไปบริเวณขอบขวาล่างของภาพด้านหน้า และก็ขีดลงมายาวๆเป็นเส้นบาง ขีดยาวเท่าไหร่ก็ได้ไม่จำเป็นต้องใช้ขนาด เมื่อได้เส้น45 องศาแล้วต่อมาให้ขีดเส้นฉายจากภาพด้านข้าง มาหาเส้น45 องศาในแนวตั้งให้ครบทุกรายละเอียด ซึ่งรายละเอียดของภาพด้านข้างมีทั้งหมด2เส้นด้วยกัน ก็จะมี1กับ2จากนั้นให้ฉายภาพจากเส้น45ไปทางฝั่งซ้าย ซึ่งเส้นฉายจะต้องเท่ากับเส้นฉายทางฝั่งขวา ซึ่งฝั่งขวามีเส้นฉาย2เส้น ฝั่งซ้ายก็ต้องมี2เส้นเช่นกัน ก็ลากไปยาวๆเลย2เส้น จากนั้นให้เราฉายภาพด้านหน้าลงมาหาด้านบนซึ่งอยู่ข้างล่างในแนวตั้ง ซึ่งจะมีรายละเอียดทั้งหมด3เส้นด้วยกันของภาพด้านนี้ ดังนั้นเราก็ขีดลงมา3เส้นจะสังเกตว่าตอนนี้เราได้ตารางภาพด้านบนขึ้นมาอันหนึ่ง แต่ว่ายังไม่เสร็จสมบูรณ์ เราต้องมาขีดเส้นเข้ม เพื่อให้เห็นถึงลักษณะของชิ้นงานจริงว่ามีรูปร่างลักษณะอย่างไรเมื่อเราเน้นเส้นเข้มเสร็จแล้วเราก็จะได้ภาพด้านบนขึ้นมาอันหนึ่ง ซึ่งอันนี้ก็คือเสร็จสมบูรณ์แล้ว ก็จะสังเกตว่าภาพฉายก็จะมีหน้าตาตรงกับภาพ3มิติ มาลองตรวจทานกันดูก็คือด้านหน้าก็จะมีทั้งหมด1ช่องด้วยกัน ก็คือเป็นรูปตัว L ก็จะตรงกับ ภาพ3มิติก็คือมี 1 ช่อง ต่อไปภาพด้านข้างก็จะสังเกตว่ามี 2 ช่อง นะเลข 2 กับเลข 3 ก็จะตรงกับภาพ3มิติ ที่มี เลข 2 กับเลข 3 ส่วนภาพด้านบน ก็จะสังเกตว่ามันมี 2 ช่องด้วยกันก็คือ 4 กับ 5 ก็จะตรงกับภาพ3มิติคือ 4 กับ 5 ถ้าเราตรวจทานแล้ว ตัวเลขของภาพฉายตรงกับภาพ3มิติก็แปลว่าภาพฉายที่เราวาดขึ้นมานั้นถูกต้อง ตัวอย่างนี้เป็นตัวอย่างจากหน้า 103 ก็จะให้เราวาด ภาพฉายนะครับซึ่งแปลงมาจากภาพ3มิติก็คือโจทย์ให้ภาพ3มิติมาแล้วก็มาแปลงเป็นภาพฉายนั่นเองซึ่งจากโจทย์เนี่ย ให้ภาพฉายมาทั้งหมด2ด้านด้วยกันคือ ด้านข้างกับด้านบน ซึ่งด้านที่หายไปก็คือส่วนที่เป็นช่องสีขาวๆตรงนี้ก็คือภาพด้านหน้านั่นเองที่หายไป ดังนั้นเราจะมาหาด้านหน้ากัน ที่ทำคือเราจะต้องขีดเส้นฉาย จากภาพด้านข้าง ย้อนมาหาด้านหน้า แล้วก็ขีดเส้นฉายจากภาพด้านบน ย้อนขึ้นไปหาภาพด้านหน้าเช่นกันซึ่งครูจะใช้ ปากกาแดงแทนเส้นดินสอที่เป็นเส้นอ่อนแล้วก็ปากกาน้ำเงินแทน เส้นดินสอที่เป็นเส้นเข้ม เรามาเริ่มเขียนกันเลยอันดับแรก ให้มองรายละเอียดของภาพด้านข้างก่อนว่ามีกี่รายละเอียด ก็จะสังเกตว่ามีทั้งหมด3รายละเอียดก็คือ1 2 3แล้วก็ลากไป3เส้น เราก็จะได้เส้นฉายแนวนอนจากภาพด้านข้างมาหาภาพด้านหน้าแล้ว3เส้น จากนั้นเราก็จะมาขีดเส้นฉายจากภาพด้านบนไปหาภาพด้านหน้ากัน ซึ่งก็จะสังเกตว่าภาพด้านบนเนี่ยมีรายละเอียดทั้งหมด4เส้นด้วยกันคือ1 2 3 4จากนั้นเราก็จะขีด เส้น ฉายแนวตั้งขึ้นไปทั้งหมด4เส้นด้วยกัน จากนั้นเราจะได้ตารางมา1ตารางซึ่งจะสังเกตว่าตอนนี้ มันตัดกันเป็นรูปทรงชิ้นงานเรียบร้อยแล้วเหลือแค่ให้เราขีดเส้นเข้มเพื่อเน้น ขอบของชิ้นงานจริงเท่านั้นอันดับแรกเราก็มาดูก่อนแล้วกันว่าภาพ3มิติเนี่ย ในภาพด้านหน้าเนี่ยมีทั้งหมดกี่ช่องด้วยกันก็จะสังเกตว่ามีทั้งหมด4ช่องก็คือช่องที่1 2 3แล้วก็4แล้วก็มาขีดให้ตรงกัน จากนั้นเราก็มาตรวจทานกันว่าถูกหรือไม่ จะสังเกตว่ามี4ช่องเท่ากันแล้วคือ 1 2 3 4 นักเรียนอย่าลืมใส่เส้น45องศาด้วย ทุกครั้ง เพื่อแสดงว่าเส้นทุกเส้นเนี่ยมันมาบรรจบกัน ถูกต้อง เวลาวาดเนี่ยให้ใช้ ไม้บรรทัดเขียน จากนั้น ให้เรา ลอก ทั้งหมดเนี่ยมาไว้ ในหน้าที่มันว่างนะคือเริ่มวาดใหม่ทั้งหมดโดยให้มีขนาดเท่ากันกับ ฝั่งนี้นะฝั่งนี้ดังนั้นกระดาษฝั่งขวาเนี่ยเอาไว้ทดนะครับดังนั้นสามารถวาดเละๆได้แต่ว่าเรามาวาดสวยๆใหม่ตั้งแต่แรก ทางฝั่งซ้ายของหน้ากระดาษ อีกหนึ่งตัวอย่างคือ หน้า106จะสังเกตว่ามันต่างจากหน้า103ตรงที่โจทย์ให้ด้านหน้า กับด้านบนมา ซึ่งด้านข้างหายไป ซึ่งเราก็ลองมาทดกันดูว่า ด้านข้างเนี่ยมีหน้าตาอย่างไร นะครับก็จะเห็นว่าเส้นฉายเนี่ยมีทั้งหมด4เส้น แล้วก็ลากมา4เส้น ส่วนเส้นฉายจากด้านบนเนี่ยก็จะเห็นว่ามีทั้งหมด3เส้นด้วยกันดังนั้นก็ขีดขึ้นไป3เส้น เสร็จแล้วเรามานับ ช่องกันว่าภาพด้านข้างเนี่ย มันควรจะมีทั้งหมดกี่ช่อง นับจากภาพ3มิติก็จะเห็นว่ามันมีทั้งหมด2ช่องด้วยกันคือ1กับ2ทีนี้เราก็มาเน้นขอบชิ้นงานจริงกัน ขอบชิ้นงานของภาพฉายจะต้องตรงกันกับ ภาพ3มิติ ก็จะสังเกตว่า เสร็จเป็นที่เรียบร้อย ก็จะมี1ช่อง2ช่องเท่ากัน ในหน้านี้ข้อนี้จะสังเกตว่าโจทย์มันหลอกมานิดนึงก็คือภาพด้านหน้า ถ้าใครลอกไปโดยที่ไม่ดู ก็จะทำผิดจะสังเกตว่าภาพด้านหน้าเนี่ยของภาพ3มิติเนี่ยมีทั้งหมด3ช่องด้วยกันคือ1 2 3 1 2 3แต่ใน ภาพฉายเนี่ยโจทย์ให้มา1 2 3 4 4ช่องด้วยกันดังนั้นมันมีเส้นที่เกินอยู่ก็คือเส้นนี้นั่นเอง ให้เอาออก เมื่อเราทดเสร็จแล้วให้เราลอกขนาดให้เท่ากันทั้งหมดเลย ย้ายมาทางฝั่งซ้าย วาดใหม่ตั้งแต่แรก โดยแบ่งเส้นอ่อนเส้นเข้มให้ชัดเจนด้วย แล้วก็อย่าลืมเส้น 45 องศาด้วยจะต้องมีทุกครั้ง